ก่จัดและวันนี้คือวันที่จะตกลูกแน่นอน และต่อไปนี้คือวินาทีระทึกขวัญที่สุดวินาทีหนึ่งของธรรมชาติแม้จะเกิดขึ้นในปางช้างแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียก็ตาม นิกกี้ใกล้คลอดเต็มทีถุงรกเริ่มเคลื่อนตัวลงมาจากอวัยวะเพศ เมื่อคาวเริ่มหยดเหมือนว่าเพียงแค่ออกแรงเบ่งเพียงนิดเดียวก็น่าที่จะคลอดได้ นิกกี้เจ็บท้องเต็มแก่ถุงน้ำคร่ำค่อยๆเคลื่อนตัวห้อยต่ำลงมา เหมือนนิกกี้กำลังจัดท่าหาตำแหน่งเหมาะๆมันเป่งเต็มทีถุงที่ประกอบด้วยตัวลูกน้ำคร่ำและเลือดน้ำหนักไม่ต่ำกว่า 50-80 กิโลกรัมกำลังจะตกลงสู่พื้นสร้างความลุ้นระทึกว่านิกกี้จะคลอดอย่างไร มาเอาใจช่วยกันครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือถุงน้ำคร่ำรก และตัวลูกช้างที่ค่อยๆห้อยต่ำลงมา ทีละเล็กทีละน้อย ความตั้งมั่นของนิกกี้มีแน่นอนมันเคลื่อนโตลงมาแล้วครับ เอาละครับ แต่ในที่สุดนิกกี้เบ่งเฮือกสุดท้ายสุดแรงเกิดและวินาทีนั่นเองครับลูกช้างก็คลอดออกมาพร้อมถุงน้ำคร่ำที่แตกร่วงตามลงมาเหมือนเสียงน้ำตก นิกกี้ยกขาหลบตามสัญชาตญาณเหมือนซักซ้อมมาอย่างดี ถุงน้ำคร่ำไหลนองประมาณไม่ต่ำกว่า20 ลิตรหรือ2ถังที่เราใช้ซักผ้าน้ำคร่ำและเลือดไหลปนเจิงนองไปทั่วบริเวณ นิกกี้หันตัวมามองลูกเป็นครั้งแรกในชีวิตตรงนี้ครับ ลูกคลอดแล้วหลังอุ้มท้องมานานเกือบ2 ปีเต็ม และเหมือนว่าการคลอดหน้าที่จะสมบูรณ์ ลูกช้างนอนนิ่งอยู่บนพื้นเรียบร้อยแต่ยังครับวินาทีแห่งความเป็นความตายยังไม่จบ ลูกช้างยังไม่หายใจ ไม่รู้ว่านิกกี้รู้ได้อย่างไรว่าต่อไปนี้จะต้องทำให้ลูกหายใจให้ได้เร็วที่สุด มันเริ่มเตะลูกเบาๆตรงนี้ครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่ได้ผลครับยังนิ่งอยู่ เตะอีกทีครับ ก็ยังนิ่งอยู่ครับ นิกกี้รู้สึกหวั่นเกรงขึ้นมาเล็กน้อย หายใจสิลูกปอดต้องเริ่มทำงานทันทีที่คลอดเหมือนหมอตีก้นเด็กให้ร้องในห้องคลอดนั่นแหละครับ นิกกี้เริ่มร้องอย่างกระวนกระวายอย่างเดียวที่จะใช้หยิบจับได้ก็คืองวงมันใช้งวงเริ่มทำงานครับทำงานอย่างไรเตะก็แล้ว รัดก็แล้ว ลูกก็ยังไม่หายใจครับ นิกกี้เริ่มใช้งวงเตะอีกทีครับ เริ่มใช้งวงครับ เริ่มใช้งวงในการที่จะรัดงวงเล็กๆของลูกพันครับ แล้วพยายามดึงขึ้นมา ลื่นครับ ลื่นครับเอาอีกทีครับ นิกกี้พันงวงของลูกเส้นเล็กมาก จะจับได้ยังไงเอาละครับขึ้นมาแล้วครับนิกกี้จะปล่อยลูกให้กระแทกลงกับพื้น เกือบ2 นาทีที่คลอดออกมาเกือบนานเกินไปซะแล้วครับแต่แล้วลูกช้างก็อ้าปากครับพังงาบเป็นครั้งแรกในชีวิตออกซิเจนกลุ่มแรกวิ่งเข้าสู่ปอดลูกด้วยความโล่งอกของแม่ ลูกรอดแล้วมันหายใจต่อไปตามปกติจ้ะ แต่วินาทีแห่งความอยู่รอดยังไม่จบครับท่านผู้ชมสัญชาตญาณของสัตว์ป่าในป่าที่ดุร้ายนั้นตัวอ่อนของสัตว์ทุกชนิดคือเหยื่ออันโอชะของสัตว์ร้ายอื่นๆที่หิวโหย เพราะหากที่นี่คือป่าป่านี้เสือสิงโตและหมาป่าอื่นๆนั้นจะได้กลิ่นน้ำคร่ำและคาวเลือดของนิกกี้แล้วแน่นอนมันจะกรูกันเข้ามาขย้ำลูกช้างอย่างรวดเร็วแม่จะต้องจับลูกออกเดินให้ได้เร็วที่สุดในชั่วไม่กี่นาทีต่อจากนี้ไป ทำยังไงลุกขึ้นสิลูกลุกขึ้นยืนยืนสิเพื่อที่ลูกจะได้เดินได้เร็วที่สุดไง แม่จับลูกขึ้นยืนเอาตัวยันเอาไว้อีกสักครู่ท่านจะได้เห็นภาพนี้นะฮะ แม่จะเอาตัวยันลูกเอาไว้เหมือนให้ขาแม่เป็นเสาพักพิงเดินสิลูกเดินให้ได้เร็วที่สุดหมาไฮยีน่ากำลังกรูเข้ามาแล้วลูก เดินสิลูกแล้วหัดวิ่งให้ได้เร็วที่สุด มหัศจรรย์ครับท่านผู้ชมและแล้วเหมือนทหารเริ่มมาร์ชสวนสนามไปตามจังหวะของผู้บังคับบัญชาทีละก้าวด้วยสายตาที่มุ่งมั่นลูกช้างเริ่มเดินครับก้าวที่หนึ่งในชีวิต ก้าวที่ สองในชีวิต และก้าวที่สามครับ เป็นที่น่ารักน่าเอ็นดูของผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก และนี่คือความมหัศจรรย์แห่งช้างจริงๆครับ